นะครับ การจัดรายการนี่ก็ดีอย่างนะฮะเหมือนกับเราเป็น ญาติสนิทกันเลยนะ ผมว่าญาติสนิทอาจจะไม่สนิทเท่ากับพี่เดกับหลายๆท่านที่ติดตามพี่เดนะ มันเหมือนญาติเลยนะ มันเหมือนญาติกันเลยขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็เจอหน้ากันก็สวัสดีทักทายทุกคน นะครับเราเหมือนญาติกันนะครับ ผมว่าบางคนเนี่ยคุยกับเมียกับผัวเนี่ยหรือว่านั่งฟังผัวฟังเมียพูดเนี่ยน้อยกว่าฟังพี่เดพูดนะ ครับมันเหมือนญาติกันนะฮะผมก็เหมือนมีความผูกพันนะ ถ้าวันไหนผมไม่ได้จัดรายการเนี่ยผม คงคิดถึง FC แย่เลยนะครับ นะฮะคือเราแบบเหมือนผูกพันกันน่ะ <coughs> ตื่นขึ้นมาก็ผูกพันกัน นะครับรักกันนะใครมีอะไรก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะสารพัดเรื่องวันๆ นะครับบางคนทะเลาะกับผัวก็โทรมาปรึกษาพี่เดทะเลาะกับเมียเมียมีชู้บ้าง นะครับสารพัดเรื่องสารพัดราวนะฮะ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะทราบนะครับ เราผูกพันกันมากตื่นขึ้นมานะฮะ หลายๆคนก็มาฟังพี่เด ตอนนี้บ้านมือสองกำลังดีคนเป็นที่นิยมเพราะราคาถูกนะครับส่วนบ้านมือหนึ่งก็ราคาแพง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันแพงหมดนะครับวันนี้พี่เดแต่งตัวหล่อนะฮะก็จะไปศาลนะ ไปเป็นโจทก์ฟ้องคดีหมิ่นประมาทมีคนเขาด่าพี่เด สารพัดเรื่องสารพัดราวเราก็เลยไปใช้สิทธิ์ฟ้องหมิ่นประมาทนะฮะคดีหมิ่นประมาทหมายถึงคดีที่มีคนใส่ความเรา ใส่ความก็คือใส่ร้าย เอาเรื่องไม่ดีเอาเรื่องร้ายๆเนี่ยมาใส่เรานะครับทำให้คน ดูหมิ่นเกียรติชังเราเราก็เลยฟ้องหมิ่นประมาทนะครับแล้วเขาก็มีการเอ่ยชื่อเราด้วย เราก็เสื่อมเสียชื่อเสียงเราก็ไปใช้สิทธิ์ทางศาลเพราะนั้นก็ นะครับ มีใครหมิ่นประมาทท่านก็บอกพี่เดนะฮะก็แจ้งมานะฮะ ท่านก็ไปแจ้งความด้วยฟ้องด้วยเดี๋ยวนี้แจ้งความมันช้าตำรวจเขามีน้อย ก็แนะนำให้ไปจ้างทนายฟ้องดีกว่าลงทุนไปก่อน นะครับเดี๋ยวเขาแพ้เขาต้องชดใช้ค่าเสียหายอะไรต่างๆนะฮะก็ลงทุนฟ้องไปแจ้งความช้าตำรวจเดี๋ยวนี้ นะครับเนื่องจากว่าคดีความเยอะพนักงานสอบสวนน้อย ท่านผบ.ตร.กำลังจะเอาตำรวจชั้นประทวนมาเป็นเขาเรียกอะไรมาเป็นพนักงานสอบสวนเพราะว่า มันมีน้อยอ่ะจะไปจ้างใหม่ก็ลำบากนานกว่าจะได้มาก็จะเอาตำรวจพวกนายดาบที่จบกฎหมายเนี่ยมาเป็นพนักงานสอบสวน นะครับพี่น้องครับ นะครับสบายๆเข้ามากันนะครับ นะครับตอนนี้ก็ท่านมท.1จะปราบยาจริงหรือไม่นะครับปี65คนติดยา3.2 ล้าน ปี66 4.2 ล้านปี67 5.4 ล้าน เฉลี่ยแล้วคนติดยาคนเสพเพิ่มปีละล้าน คนที่ป่วยหลอนจิตเวช65 230,000 66 330,000 67 520,000ก็เพิ่มไปปีละแสนสองแสน นะครับนี่ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการติดยาก็ เนี่ยผมดูมาจากไทย PBS นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น นะครับ คนที่ติดยาเสพยาเนี่ยครับคิดเป็น 8% ของประชากร นะครับนะคนบ้าคนอะไรก็เยอะเพราะนั้นก็ฝากท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับช่วยปราบปรามด้วยท่านเพิ่งเข้ารับตำแหน่ง นะครับก็ขอให้เอาจริงเอาจังครับปราบบ่อนก็ไม่ใช่เอาเฉพาะบ่อนบางเขน นะเอาบ่อนบางเขนที่เดียวเดี๋ยวเขาจะคิดว่าท่านจะเอาผู้กำกับของท่าน นะมาลงที่นี่หรือเปล่าจะเปลี่ยนตัวผู้กำกับหรือเปล่าคนก็เลยสงสัย นะครับนะฮะว่าเอ๊ะทำไมปราบอยู่บ่อนเดียวบ่อนบางเขน นะบ่อนท้องที่อื่นเยอะแยะมากมาย เยอะแยะนะครับลองไปดู นะครับนะฮะเยอะแยะมากมายบ่อนเตาปูนบ่อนคูบอนบ่อนอะไรต่างๆเยอะแยะ ท่านต้องปราบทุกวันนะไม่ใช่เอา จับบ่อนสะพานใหม่อย่างเดียว ย้ายผู้กำกับไปจะเอา คนตำรวจก็เลยสงสัยว่าท่านจับที่นี่ไม่รู้ท่านจะเสนอผู้กำกับ นะที่สนิทกับเพื่อไทยมาลงหรือเปล่าเขาก็เลยสงสัยเพราะฉะนั้นท่านต้องจับทุกบ่อนนะเยอะแยะ นะครับอยากรู้ที่ไหนก็บอกมานะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลให้บ่อนการพนันมีทั่วไปหมด ในกรุงเทพเนี่ยเต็มไปหมดฮะ อยู่กันมานานๆทำกันเปิดเผยนะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ เช้านี้นะครับ <coughs> ทุกศาลก็จะมีคดีเต็มศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะทั้งคดีแพ่งคดีอาญานะครับในวันจันทร์ทุกศาลเนี่ยจะมี คนไปศาลมากที่จอดรถจะไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำ ไม่ต้องเอารถไปนะครับนั่งแท็กซี่นั่งแก๊ปนั่งโบ๊ไปดีกว่าสะดวกกว่า ไม่มีที่จะจอดรถแต่ผมอาจจะต้องจำเป็นต้องไปนะ อาจจะเตรียมของเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรไปนะครับผมก็เป็นทนายความมา39ปีแล้ว น่าจะพอแล้วมั้งเป็นมานานแล้ว39ก็เป็นโค้ชเป็นอะไรต่างนะถือว่าแก่แล้วนะ62แล้วใครมีปัญหาข้อกฎหมายนะครับ นะก็วันนี้ <coughs> ก็คนไปศาลเยอะก็เป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องนัดชี้สองสถานนัดที่ไม่สำคัญในวันจันทร์เยอะแยะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นหนี้เป็นสินพอไปถึงศาลปุ๊บเนี่ยบางทีไปเจอทนายโจทก์บอกกลับบ้านได้กลับบ้านได้อย่าไปหลงเชื่อนะ ท่านต้องเข้าไปในห้องพิจารณาคดีไม่ว่าท่านมีทนายหรือไม่มีทนายเนี่ย นะครับเขาก็จะมีพวกไก่กงไก่เกียร์คอยดูแลท่านนะครับสวัสดีครับ bcnews.tv นะครับคุณบัญชานะครับนักข่าวนะครับที่น่ารัก ติดตามได้ช่องบัญชาทางตตและก็ทาง YouTube ได้นะครับ BC News นะครับพรรคพวกเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นนะครับ นะฮะก็ใครมีอะไรก็ BC News คุณบัญชานี่ก็อยู่ที่อยุธยานะฮะ นะครับนะก็ได้เลยให้ไปนำเสนอข่าวอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นข่าวจริงนะข่าวปลอมไม่เอา นะเพราะฉะนั้นไปถึงศาลแล้วก็ต้องเมื่อเอารถไปจอดเสร็จก็ไปที่ประชาสัมพันธ์ ดูบอร์ดดูอะไรว่าคดีของเรา อยู่บัลลังก์ไหนแล้วก็เข้าไปนั่งรอพอมีเจ้าหน้าที่มานะครับ เขาเรียกว่าหน้าบัลลังก์ก็เข้าไปยกมือไหว้เขาหน่อยสวัสดีคุณพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายยกมือไหว้เขาหน่อยนะครับ นะครับเป็นธรรมเนียมผมเองก็แก่แล้วก็เจอหน้าบัลลังก์อายุ30กว่าก็ยกมือไหว้สวัสดีครับคุณหน้าบัลลังก์ครับเขาจะได้พูดจากับเราดีๆ นะครับนะเราแก่แล้วก็ไหว้เด็กไม่เป็นไรละ ไหว้หมายังมีเลยเวลาสสไปหาเสียงเจอหมาก็หวัดดีครับคุณหมาครับเจอเด็กก็ไหว้ครับเพราะเราต้องการคะแนนเสียงอย่างผมไปศาลเจอหน้าบัลลังก์ก็ไหว้ครับหวัดดีครับนะครับ เรา60กว่าหน้าบัลลังก์30ก็ไหว้ไปรุ่นลูกรุ่นหลานเพราะการไหว้มันก็เป็นการเคารพ ให้เกียรติซึ่งกันและกันเขาก็จะคุยกับเราดี นะ อย่าไปเครียดอย่าไปอะไรต่างๆนะครับไปศาลก็นะไปหาหน้าบัลลังก์ก็บอกคดีเรามาแล้ว นะครับไม่มีทนายก็อยากให้ศาลแต่งตั้งก็บอกศาล นะอยากจะมีทนายอะไรต่างๆยากจนข้นแค้น นะคดีเงินกู้คดีค้ำประกันเช่าซื้ออะไรต่างๆก็บัตรเครดิตบัตรเงินด่วนก็อยากจะไกล่เกลี่ยเขาก็ส่งไปที่ศูนย์ไกล่เกลี่ย นะครับเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเวลาไปศาลก็โทรศัพท์มาหาทีมงานอาจารย์เดย์ก็จะให้คำแนะนำนะครับว่าต้องทำ1 2 3นะครับอะไรถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปประนีประนอมยอมความเพราะทำยอมไปแล้วมันจะทำให้เราเสียสิทธิ์อันนี้คือให้ความรู้ทางกฎหมายนะ อย่างวันจันทร์นี่คดีอาญาเยอะนะศาลอาญานั่นคดีบัญชีม้า ยาเสพติดฟอกเงินครับ นะถ้าท่านไม่ได้ฟอก <coughs> นะท่านก็สู้ แนวทางการต่อสู้คดีฟอกเงินก็คือหนึ่งขาดเจตนาสำคัญผิด นะไม่รู้ว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเป็นเงินที่ได้มาผิดกฎหมายก็ต้องมีพยานหลักฐานมาชี้แจงแสดงต่อศาลนะนี่เขาเรียกการต่อสู้คดีฟอกเงินบัญชีม้าก็เหมือนกัน หลักในการต่อสู้คดีอาญาก็ยึดมาตรา59นะบุคคลจะต้องรับผิดทางอาญาต่อเมื่อกระทำโดยเจตนาถ้าไม่ได้กระทำโดยเจตนาก็ไม่ต้องรับผิดอันนี้ก็ฝากกันไว้นะครับก็ให้ความรู้กันนะครับยามเช้านะใครจะไปศาลไปโรงพักมีได้รับหมายเรียกก็ต้องไปถ้าไม่ไปก็ต้องแจ้งเหตุขัดข้อง ไปไม่ได้เพราะอะไรเจ็บป่วยติดธุระไม่มีเงินค่ารถอะไรก็ว่าไป นะครับเพราะเราถ้าไม่ไปเดี๋ยวเขาจะออกหมายจับ นะ ออกหมายจับก็ต้องประกันตัวแต่ถ้าไปตามหมายเรียกก็ไม่ต้องประกันตัวเพราะนั้นใครได้รับหมายศาลได้รับหมายเรียกก็นะโทรศัพท์มานะพูดคุยกับทีมงานก็จะได้ให้คำแนะนำว่าต้องทำอะไรยังไง นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบมีคนถามเกี่ยวกับเรื่องเอากัญชา ไปผสมกับเยลลี่เด็ก2 ขวบกินแล้วได้รับอันตรายอันนี้ก็ต้องระวัง นะครับเรื่องกัญชงกัญชานี่เรื่องใหญ่นะครับผสมนู่นผสมนี่เด็กกินเข้าไปจะ กระทบต่อร่างกายอนามัยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องระวังเรื่องกัญชงกัญชา ก็ กัญชาก็สมัยอนุทินมายกเลิกก็สมัยสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับก็ดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วใครต้องรับผิดชอบบ้างนักธุรกิจที่เสียหาย ก็ลองไปปรึกษาหารือดูว่าจะฟ้องหน่วยงานรัฐได้ไหม อยู่ดีๆบอกว่ากัญชาเสรีขายได้ทำไมทำมาเอากลับไปเป็นยาเสพติดอีกแล้ว นะเราก็ไปปรึกษาทนายความถ้าเราเสียหายเราก็ฟ้องร้องหน่วยงานรัฐ ทำงานไม่รอบคอบประกาศมาให้มีใบอนุญาตเอากัญชาไปขายได้เอาทำไปทำมาเอา พอภูมิใจไทยถอนตัวเพื่อไทยก็เป็นไง นะครับออกประกาศเลยไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นยาเสพติดอะไรนะต้องเพื่อการแพทย์อะไรเงี้ย ใครได้รับความเสียหายก็ลองไปปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่าน เอาไงดีวะ นะจะฟ้องร้องได้ไหมอะไรไงนะครับก็ลองนะหรือใครอยากจะสอบถามมายังทนายคลายทุกข์ก็ยินดีก็เราจะได้ช่วยค้นคว้ามานะครับถ้าเราคิดว่าเสียหาย นะครับเราก็ไม่รู้ก็ลองไปดูนะครับไปค้นคว้าข้อกฎหมายดูว่าเป็นออกคำสั่งทางปกครองแบบนี้ ได้รับความเสียหายยังไงนะครับนะก็ปรึกษาหารือกันดู ปรึกษาหน่วยงานปรึกษาศาลปกครองอะไรต่างศาลปกครองก็มีเยอะ นะครับภาคเหนือรู้สึกเชียงใหม่มั้งที่พิษณุโลกภาคใต้ก็ที่อะไรนครมั้ง ภาคอีสานก็ที่อะไรโคราชหรือที่ไหนขอนแก่นสุรินทร์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไปปรึกษาหารืออะไรกันนะครับเพื่อจะหาความรู้นะฮะเพราะฉะนั้นเราเสียหาย นะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจครับ เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างครับ นะครับวันนี้ก็ให้ความรู้กันนะ ไปศาลก็ว่ากันไปคดีหมิ่นประมาททำผิดก็รับสารภาพศาลก็สั่งปรับรอการลงโทษคงไม่ถึงขนาดติดคุกติดตารางคดีหมิ่นประมาท นะครับนะก็อันไหนถ้าเราไม่ได้หมิ่นก็สู้ แนวทางการต่อสู้คดีหมิ่นประมาทก็คือเข้าข้อยกเว้นไหม นะครับถ้าเข้าข้อยกเว้นไม่ต้องรับผิดไม่ต้องรับโทษก็สู้ไปเช่น นะวิจารณ์โดยสุจริต นะครับหรือว่าป้องกันส่วนได้เสียแต่ถ้าเรื่องส่วนตัวไม่ได้ครับเช่นกล่าวหาว่าพี่เดชามีเมียหลายคนกล่าวหาว่าคนนั้นคนนี้เป็นเมียน้อยอย่างเงี้ยไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัว นะครับนะเรื่องส่วนตัวไม่ได้เรื่องพฤติกรรมส่วนตัว นะรักร่วมเพศอะไรต่างๆไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ นะครับนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็นะปรึกษากันเข้ามานะครับนะปรึกษาเข้ามานะครับถามสอบถามเลยครับ นะมีเบอร์โทรมีอะไรที่จะให้คำแนะนำกันได้ก็ยินดีนะฮะ นะครับให้ความรู้กันทุกวันน่ะ เป็นหนี้ก็ต้องใช้ไม่มีใช้ก็ต้องเจรจาไม่ว่างก็ให้ญาติพี่น้องทนายความเข้าไปช่วยเจรจา นะลดผ่อนไม่ไหวก็คืนเข้าไปจะได้จบคืนแล้วไม่จบก็ปรึกษาทนาย นะครับนะก็ให้ความรู้กันนะครับวันนี้เช้ามาก็จะเป็นเรื่องของพระ พระที่ไปยุ่งเกี่ยวไปอะไรต่างๆสวัสดีท่านพลตำรวจตรีภูวดิตนะครับ คุยตัวเลขคนเสพยาคนติดยาจนคนจิตเวชด้วยครับมท.1จะแก้อย่างไรครับพี่ครับตะกี้พูดไปแล้วครับก็บอกว่าท่านมท.1ต้องเร่งแก้ ไม่ใช่ว่าจับบ่อนอย่างเดียวนะครับจับบ่อนก็จับอยู่บ่อนเดียวบางเขนไปจับที่อื่นด้วย นะทุกท้องที่นะผมว่ามีบ่อนหมด นะครับไม่ที่ไหนไม่มีบ่อน นะครับเจ้าหน้าที่จะเอาที่ไหนกินนะมันบ่อนมันก็เป็นเงินที่เอาไว้ผ่อนรถผ่อนบ้านเลี้ยงดูครอบครัวกันทั้งนั้นแหละ นะครับนะยาเสพติดนี่ก็เนี่ยท่านพลตำรวจตรีภูวดิตบอกให้พูดด้วยมท.1ให้เอาจริงเอาจัง นะจับจริงๆจังๆไม่ใช่วันเข้ามาแล้วก็ประกาศ3 เดือนไม่มีผลงานไล่ออกอะไรต่างๆนะครับต้องเอาจริงเอาจังนะครับฝากดูด้วย นะใครไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ต้องระวังนะครับญี่ปุ่นผวาแผ่นดินไหวต่อเนื่องกัน 1,300 ครั้งสั่งอพยพประชาชน นะครับนะจากหมู่เกาะโทกาละ เมืองไทยนี่แม่งก็คงเรียบร้อยไปแล้ว ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสามารถจะคาดการณ์ได้ว่าจะมีแผ่นดินไหวถึง 1,300 ครั้ง ของเรานี่เวลาจะมีแผ่นดินไหวก็ต้องพึ่งหมอดู นะหมอดูก็คู่กับหมอเดาเพราะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรเยอะ นะครับหมอดูหมอเดาเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะฮะอย่าไปยุ่งอะไรกับหมอดูหมอเดาเยอะ นะครับหมาเข้ามากัดไก่ในบ้านเราจะทำยังไงครับก็ไปแจ้งตำรวจครับ ใครเลี้ยงหมาก็ต้องรับผิดชอบนะครับนะสร้างความเดือดร้อนรำคาญแล้วมีโทษจำคุกมีอะไรอยู่ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เรา นะครับนะจุกรูจุกรูนะครับ ฟังช่องนี้แล้วไม่โง่คุณสมอะไรสมสกุลขอบคุณครับ นะครับแล้วคนแก่คนเฒ่าอย่าไป รับโทรศัพท์ไปคุยคนนั้นคนนี้ไปกดลิงก์นะครับมิจฉาชีพมันเยอะ นะครับจุกรูนะครับ หมอดูส่วนใหญ่มันจะมาหลังจากเกิดเหตุนะครับอย่าไปหลงเชื่อกันเยอะ นะครับนะฮะ อ่ะ นะเรียบร้อยอีกแล้วเนี่ย นะครับ นะครับ ปิวไปแล้วดูเลยพับเดียวปิวแล้ว นะปิวกันอยู่เรื่อยนะครับ เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวนะ โอ้นะ TikTok ปิวแล้วไม่รู้เพราะอะไรนะครับปิวแล้ว นะครับเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวก็ไม่รู้จะใช้ช่องไหนแล้วเนี่ยนะ <laughs> แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยไอ้ตอเนี่ย ปิวตลอดครับเลยก็ไม่รู้จะเอาอีท่าไหนนะก็ลองดูอีกช่องสำรองจะได้ไหม ลองดูนะครับ ลองดูนะครับไม่รู้จะได้เปล่าจะลองดูปิวไหม จนแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วปิว อ่ะลองใช้ช่องสำรองดูนะ ช่องทนายจุกรูนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าต้องพูดยังไงนะ มันถึงจะไม่ปิวนะฮะ ลองกลับมาใหม่แล้วช่องสำรองทนายจุกรูนะครับช่วยไปกดนะฮะเปิดการมองเห็นหน่อย นะจะได้มีคนเข้ามานะครับ แป๊บเดียวปิวแล้ว โอ้ยเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวนะฮะนี่ก็เปลี่ยนเป็นช่องสำรองนะครับก็เอาพูดให้มันสร้างสรรค์แล้วกัน เราก็พูดสร้างสรรค์นะแต่ปลิวอยู่เรื่อยเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ทางตตนี่ก็ทำใจยากนะครับ เข้ามานะครับช่วยกัน กดหัวใจหน่อยนะครับทางตตช่องทนายชุกรูนะ ครับก็ให้ความรู้กันต่อไปนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง กัมพูชากับไทย ก็ยังไม่ค่อยดีนะครับแต่ช่วงนี้ก็ดูเงียบๆไปนะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ เอาเป็นเรื่องของพระนะครับเมื่อเช้าดูข่าว ก็มี สีกาท่านหนึ่ง นะครับนะสีกาท่านหนึ่งนี้ท่านก็ยอมรับแล้วว่าได้มีความสัมพันธ์กับพระวัดไหนบ้างตอนนี้ก็หลายวัดก็ต้องเตรียมสึกกันเป็นแถวนะฮะ เพราะฉะนั้นพระวัดไหนที่ไปมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับ คุณศรีกาเนี่ยก็ต้องไปสึกนะฮะเพราะไม่สึกก็ปาราชิก นะครับหลายวัดนะฮะก็เป็นบทเรียนนะครับว่า พระชั้นผู้ใหญ่ ใส่จีวรนะมันก็น่าจะ เป็นที่พึ่งเป็นที่เคารพแต่กลับไปมีความสัมพันธ์กับสีกาเขาจนต้องสึกต้องอะไรก็เป็นเวรเป็นกรรมของแต่ละรูป นะครับนะก็ว่ากันไปนะฮะ ก็ทางตอนนี้ก็ไม่รู้ยังไงนะเดี๋ยว ตัดนะครับเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวปิวตลอดยังดีโชคดีมีช่องสำรอง อ่ะว่ากันไปครับ มึนเหมือนกัน นะครับไม่เป็นไรให้ความรู้ทางกฎหมายไปนะครับ นะครับเรื่องพระถ้าเอาเงินส่วนตัวไปให้สีกาก็ ไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นเงินของวัด นะครับเงินของวัดวัดก็เป็นนิติบุคคล นะครับนะพระที่เป็นเจ้าวาดก็เป็นเจ้าพนักงานถ้าเกิดว่าเอาเงินของวัดไปก็จะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องเจ้าพนักงานยักยอกนะครับก็โทษถ้าจำไม่ผิดก็ถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตเนี่ย มาตรา147อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ นะ นะครับว่ากันไปนะครับก็ให้ความรู้นะ ต่อก็ ไม่รู้จะพูดยังไงพูดอะไรก็ปลิวอยู่เรื่อยนะ ว่ากันไปนะครับส่วนสถานการณ์ด้านการบ้านการเมืองนะครับ ก็ยังถกยังเถียงกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนนะครับเรื่องการจะส่ง ผู้สมัครนายกรัฐมนตรีเข้าประกวดนะครับ ว่าเพื่อไทยยังมั่นใจว่าแพทองธารชินวัตรยังสามารถ นะครับยังสามารถที่จะเขาเรียกอะไรเป็นนายกรัฐมนตรีได้มั่นใจว่าชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญได้ดังนั้น ก็เลยบอกภูมิใจไทยว่าไม่จำเป็นต้องเร่งรีบรอไปก่อนแพทองธารยังสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับก็ถกเถียงกันอยู่ ฝ่ายภูมิใจไทยฝ่ายพรรคประชาชนก็บอกนะครับว่าพรรคประชาชนบอกว่าถ้าใครรับเงื่อนไขในการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ นะครับเขาก็ยินดียกมือให้โดยไม่ร่วมรัฐบาล นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองก็อยู่ประมาณนี้ครับ พี่น้องประชาชนก็ต้องติดตามนะครับว่าการเมืองมันจะเกี่ยวกับปากท้องของประชาชนเพราะว่า พรรคการเมืองที่บริหารประเทศ มันก็สามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจดีได้ถ้ามีฝีมือ แต่พรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าเขาทำเต็มที่แล้วแต่ได้แค่นี้ ก็ต้องให้โอกาสพรรคเพื่อไทยทำต่อไปเพราะว่าไม่รู้จะไปให้โอกาสใครถ้ามีการยึดอำนาจมาก็มันก็ประเทศก็ถอยหลังเพราะนั้นผมเองก็ยังให้โอกาสพรรคเพื่อไทยในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่า พรรคเพื่อไทยจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้หรือไม่อย่างไร ก็ฝากด้วยเร่งๆหน่อยนะพรรคเพื่อไทยนะ เพราะว่าถ้าแก้ปัญหาช้าคะแนนเสียงในภาคอีสานก็จะตกไปของพรรคน้ำเงิน นะจากแดงก็จะกลายเป็นมุมน้ำเงินไปนะครับเพราะว่า ภูมิใจไทยเขาก็ตีปี๊บเต็มที่เพราะนั้น อีกช่องหายใช่ไหมครับอาจารย์ ช่องไม่หายครับปิวเฉพาะเพราะคลิปนะครับเพราะต้องพูดระมัดระวัง มึนเหมือนกันเนี่ยต่อเนี่ย ปิวตลอดเลยเดี๋ยวปิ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 วเฉพาะคลิปนะช่องไม่ได้หายนะแต่ก็มีช่องสำรองหลายช่องก็สลับสับเปลี่ยนกันไปก็ต้องพูดจาระมัดระวัง นะครับก็อาจจะทำให้ ต่อไม่สบายใจนะครับไม่รู้อะไรยังไงนะหลายคนก็ปิวปิวปิวนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์การเมืองต้องติดตามใกล้ชิดอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องเกี่ยวกับ นะครับ เรื่องเกี่ยวกับอะไรครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไร การเจรจาปัญหาภาษีตอบโต้ระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ นะครับเมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่องหมอดูหลุดเลยอ๋อครับครับนะครับไม่เป็นไรก็อย่าไปพูดเลยหมอดูปล่อยเข้าไป เขาอาจจะ มา ไม่ชอบเราหรือเปล่ามีผลกระทบไม่เป็นไรพูดเรื่องอื่นไป นะเรื่องการเจรจาภาษีตอบโต้ระหว่างไทยกับสหรัฐนี่ก็น่ากลัวนะครับถ้าเกิดเจรจาไม่สำเร็จเขาเก็บภาษีเรา 46% 30% สินค้าของเราก็จะมีราคาแพง แพงเราก็จะสู้ใครไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ต้องเตรียมตัวนะครับ ต้องเตรียมตัวนะครับ นะมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ นะ พระที่ทางเพจดังเขาเอามาเผยแพร่นะครับที่ว่ามีพฤติกรรม เขาเรียกอะไรชายรักชายตอนนี้ก็กำลังโต้เถียงนะครับว่าเป็นพระจริงพระปลอมภาพตัดต่อ AI ก็ยังเถียงกันอยู่ นะครับแต่รายงานข่าวล่าสุดว่าพระรูปนี้ท่านยอมรับแล้วว่าอาตมาเองไม่ใช่ใคร นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีพฤติกรรมในลักษณะ ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยครับก็ควรจะสึกนะ เป็นพระเป็นเจ้าเนี่ยครับก็ถ้ามีพฤติกรรมอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ควรจะสึกอันนี้ก็ฝากไว้นะครับนะครับคุณเบิร์ตบอกผมชอบ อาจารย์มากครับขอบคุณครับ มีอะไรก็ถามเข้ามาได้นะ เพราะฉะนั้นก็การวิพากษ์วิจารณ์พระที่ไปยุ่งกับ สีกาเนี่ยสามารถทำได้มีคำพิพากษาและเพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นเรื่องส่วนรวม เพราะพระไม่สามารถที่จะไปมีความสัมพันธ์กับ ผู้หญิงได้นะครับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะเดี๋ยวนี้พระก็ไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มีเยอะแยะไปหมด นะครับนะ เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับ นะครับ นะครับก็ต้องระมัดระวังนะฮะ แล้วก็เรื่อง มีอะไรบ้างครับเช้านี้ใครอยากรู้อะไรก็ว่ากันมานะครับ เรื่อง มีใครอยากรู้อะไรไหมครับ นะถาม นะครับถามเรื่องข้อกฎหมายนะครับ คดีครอบครองปรปักษ์ตัวนี้ก็เยอะนะครับการครอบครองปรปักษ์ก็เยอะ นะชอบไปบุกรุกที่เขาเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะฮะ นะครับนะใครมีที่มีทางก็ต้องระวังการซื้อขายที่ดินก็ต้องระวัง นะครับแล้วก็การเช่าเดี๋ยวนี้ก็เยอะปัญหาสังคมเยอะไปหมดอ่ะ นะเช่าเสร็จแล้วไม่จ่ายค่าเช่าก็เยอะ นะครับ นะฮะ นะครับมีอะไรถามนะครับ ดูช่องอาจารย์แล้วไม่โดนหลอกชัวร์ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็พวกที่ เยอะๆก็คือโฆษณาชวนเชื่อนะครับ นะขายยาทางโซเชียลอะไรพวกนี้ก็ขายอาหารเสริม นะครับนะครับก็ นะครับต้องดูนะครับอาหารเสริมก็ดูว่ามีการขออนุญาตไหมเช็คอย.อะไรด้วยนะฮะ นะครับเดี๋ยวนี้แปลกๆขายอะไรขายรถขายบ้านอะไรก็ต้องระวังชักชวนร่วมลงทุนก็ต้องระวัง นะครับนะหลอกลงทุนหลอกอะไรต่างๆนะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับมีรายงานข่าวว่าสองแพทย์ใหญ่โยงคดีชั้น14ได้เลื่อนลำดับอาวุโสของตำรวจ นะครับนะครับ นะครับเนี่ยรายงานจากไทย PBS พลตำรวจโทโสพลชลัดพลตำรวจโททวีสินสองนายตำรวจแพทย์ใหญ่และอดีตนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจที่ปรึกษา ที่รักษาทักษิณชั้น14ได้รับการประกาศเลื่อนลำดับอาวุโสของตำรวจขณะที่หมอตุลเตรียมร้องคัดค้านต่อผบ.ตร.วันนี้ อันนี้เป็นรายงานข่าวด่วนเมื่อ6นาทีที่ผ่านมา คือหมอสองคนเนี่ย นะครับนะที่รักษาคุณทักษิณชั้น14เนี่ย ได้รับการเลื่อนขั้น นะครับหมอตุลก็เลยมองว่าเอ๊ะไปเลื่อนขั้นได้ยังไงนะครับนะในเมื่อถูกแพทยสภาตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมแล้ว นะครับเพราะแพทยสภาเขาได้มีการตรวจสอบและวินิจฉัยเรื่องหมอสองคนเนี่ยแต่ได้รับการเลื่อนขั้น พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรนะครับมันก็ด้านจริยธรรมกับด้านความดีความชอบในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็ไม่รู้ว่ายังไงกันนะลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่อยู่ในความสนใจของประชาชน โดนตรวจสอบแต่ได้รับการเลื่อนขั้นพี่น้องคิดอย่างไร นะครับเราก็พูดกลางๆกันแล้วกัน ในโลกนี้มันก็ แล้วก็ช่วงนี้นะครับใครที่ซื้อรถไฟฟ้าที่กำลังมีปัญหาเนี่ยก็สามารถฟ้องร้องศาลเป็นคดีผู้บริโภคได้นะ ซื้อบ้านซื้อรถแล้วมีปัญหาเนี่ยฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคได้ แยกฟ้องเป็นรายๆก็ได้ไม่ต้องไปดำเนินคดีกลุ่มการดำเนินคดีกลุ่มนี่ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะใช้เวลานานพอสมควรนะฮะเพราะนั้นก็ นะครับ นะฮะ นะครับก็แยกเป็นรายคดีก็ได้คดีผู้บริโภคไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าทนายอย่างเดียว นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางตั้งทีมสืบสวนเอาผิด นะครับกรณีคนปล่อยคลิปนายกแพทองธารนะครับคนปล่อยคลิปนี่ใครก็ไม่รู้ นะเดี๋ยวก็ทราบกันไปเอ้านะครับคุณหลิวครับนะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ นี่ใช้ช่องสำรองนะฮะต่อคนเลยดูน้อยไปหน่อย เพราะเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวปิวอยู่เรื่อยเลยปิวจนเบื่อเลยฮะนะครับไม่เป็นไรครับ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎกติกาของต่อเขานะครับ นะเขาปลิวบ่อยเดี๋ยวปลิวนะฮะ ไม่มีปัญหาครับปลิวก็ว่ากันไป นะครับมีข่าวอะไรบ้างวันนี้ที่น่าสนใจนะ เมื่อเช้าก็มีคนกระโดดตึกลงมานะฮะ แล้วก็เสียชีวิตเป็นชาวต่างชาตินะครับเราก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาชีวิตอะไรนะครับ นะการทำร้ายตัวเองโดยการกระโดดตึก หรือผูกคอหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะนั้นก็อยากจะใครที่มีญาติพี่น้องคนใกล้ตัวมีอาการซึมเศร้านี่ก็ต้องพาไปพบแพทย์นะฮะ นะครับอย่าไปตัดสินใจชั่นนะครับชีวิตมีทางออกครับ หนุ่มคลั่งขับรถชนดะพุ่งใส่พ่อแม่ลูกหวิดดับ พ่อผู้ก่อเหตุอ้างลูกป่วยจิตเวชไม่ได้กินยาอ๋อนะครับ นะ ไม่ได้กินยาป่วยจิตเวชแล้วมาขับรถขับราได้ยังไงฮะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเกิดญาติพี่น้องเราเป็นคนป่วยมีอาการวิกลจริตก็ไม่น่าจะมาใช้รถใช้ถนนนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอันตรายนะ นะครับนะ นะครับนะหลักๆก็ไม่ค่อยมีอะไรวันนี้นะ นอกนั้นก็เป็นพวกป้ายเหล็กขนาดใหญ่หล่นลงมาจากถนนพระราม 4ตกหน้ารถกระบะ นะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นการตรวจสอบคดีพระ หลวงพ่อวัดม่วงตกลงเงินหายจริงไหม นะครับเงินหายหรือไม่หายนะครับก็ต้องตรวจสอบกันไปว่าเงินหายจริงหรือเปล่า อันที่สองก็ใครลักเงินไปเห็นบอกว่ามีผู้ต้องสงสัยประมาณ5คน นะครับ นะครับเกี่ยวข้องกับสีกาหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินวัดไหมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับหลวงพ่อนะครับเกี่ยวกับบ่อนการพนันไหม นะครับนะก็ติดตามกันต่อไปเงินวัดหรือเงินส่วนตัว นะครับก็ว่ากันต่อไปครับ นะครับไม่ก็ไม่นะฮะมีอะไรบ้างครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องชู้สาวทะเลาะกัน นะทำร้ายกัน นะครับไม่รักกันก็เลิกลากันไปนะครับไม่ต้องไปทะเลาะกันนะครับนะน่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วเอาแค่นี้ก่อนดีไหมเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปศาลอาญารัชดาไปเป็นโจทก์ฟ้องหมิ่นประมาท ใส่ความผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายอาจารย์เดชาโดนใส่ความก็ไปใช้สิทธิ์ทางศาลแพ้ชนะก็แล้วแต่ศาลครับผมเคารพในกระบวนการยุติธรรมใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความได้รับหมายเรียกหมายศาลก็สอบถามมาได้เบอร์โทรอะไรก็มีนะครับวันนี้แค่นี้ก็ขอทุกคนมีความสุขความเจริญนะต่อก็ปิวปิวปิวอยู่นั่นแหละ นะ ก็ไม่เป็นไรก็สู้กันต่อไปนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญตื่นขึ้นมาก็หาเงินใช้หนี้กันไป ชีวิตจริงก็คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่ต้องมีพรรคมีพวกอะไรเยอะแยะนักใช้จ่ายประหยัดลดหนี้ลดสิน ตั้งใจทำมาหากินนะครับดีที่สุดครับรักษาสุขภาพไปก่อนนะครับสวัสดีครับ